สวัสดีท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven Two Channel นั่นเองนะผมแล้วนี้นะฮะ Seven Two Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่อง มหาเวทย์ผนึกมารกับการวิเคราะห์และสรุปมังงะในตอนที่ 186 นั่นเองนะผมกับมังงะที่มีชื่อตอนว่าโตเกียวโคนี่เขต2 part 5เท้าความถึงมังงะในตอนก่อนมังงะในตอนก่อนนะตอนนี้นะฮะผู้เล่นสุดโหดอย่างคาจิโมะฮาจิเมะเนี่ยที่ในตอนแรกฮาคาริเนี่ยกะวางแผนในการบวกเนี่ยในตอนนี้เขานะฮะก็ได้เผชิญหน้ากับแพนด้าซึ่งแน่นอนนะว่าความต่างชั้นระหว่างฮาจิเมะกับแพนด้าเนี่ยค่อนข้างมหาศาลทำให้ในตอนนี้แพนด้าเนี่ยถึงกับเสียรูปไปเลยทีเดียวและไม่ใช่เพียงแค่แพนด้าเนี่ยแพ้หมดรูปไปแค่นั้นนะฮะแต่ว่าในตอนนี้แพนด้านะฮะก็ได้เสียโหมดในการแปลงร่างด้วยนั่นก็คือโหมดกอริลลาและโหมดพี่สาวอย่างไลโนแต่แล้ววินาทีนั้นขณะที่ฮาจิเมะเนี่ยกะจะเล่นงานแพนด้าวินาทีนั้นก็ได้มีชายคนหนึ่งปรากฏมาเขาคนนั้นเลยคือรุ่นพี่ปีศาจสุดแกร่งฮาคาริ888 ภาพหน้าปกของมังงะในตอนนี้เนี่ยฮาคารินะฮะจะมีออร่าอยู่รอบตัวและออร่าของฮาคาริในตอนนี้เนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับตัวโน้ตดนตรีเว้ยและเมื่อฮาคาริมาถึงฮาคาริก็ไม่รีรอในการเข้าโจมตีเขาได้ใช้หมัดขวาในการซัดหน้าฮาจิเมะแต่ฮาจิเมะเนี่ยก็สามารถใช้อาวุธเขาในการป้องกันการโจมตีได้แต่ว่าถึงแม้เขานะฮะจะรับการโจมตีได้ไงก็ตามเนี่ยหมัดของฮาคาริเนี่ยค่อนข้างรุนแรงมากรุนแรงถึงขนาดที่ว่าฮาจิเมะที่ได้มีการหยิบกระบองเขาอะกระบองถึงกับหลุดมือเลยและร่างกายเขาเนี่ยก็กระเด็นไปโดนตู้คอนเทนเนอร์หลายตู้มากและในขณะที่ฮาจิเมะเนี่ยกำลังตั้งหลักฮาคาริ888เนี่ยก็ไม่รีรอเขาได้พุ่งไปกระโดดใช้สองเท้าเนี่ยเตะเข้าใส่หน้าฮาจิเมะแต่ฮาจิเมะนะตอนนี้เนี่ยเขาก็ไม่ใช่พวกไก่กาเนื่องจากว่าเขาเนี่ยสามารถหลบการโจมตีครั้งที่2ได้และแล้วการต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นฮาคารินะฮะได้พูดไปในขณะที่มือเขาเนี่ยมีพลังประจุไฟฟ้าที่เป็นอาคมเฉพาะของตัวฮาจิเมะอยู่ฮาคาริในตอนนี้ที่โดนเนี่ยก็เลยพูดออกมาว่านี่แกรู้สึกจี๊ดไหมวะและเสียงไฟฟ้าที่มือฮาคาริเนี่ยก็ดัง และเมื่อฮาจิเมะได้เห็นอย่างนี้นะฮะฮาจิเมะเนี่ยก็สนใจฮาคาริในทันทีผู้ชายคนนี้อาคมฉันไม่ค่อยส่งผลกับหมอนี่เลยและจากนั้นฮาจิเมะนะฮะก็ได้พูดถามฮาคาริไปว่า ชื่อ แกชื่อว่าอะไรและก่อนฮาคาริจะแนะนำตัวกับผมขอพูดอธิบายนิดนึงนะฮะถึงการโจมตีของฮาจิเมะคือปกติแล้วเนี่ยเวลาคนปกติโจมตีเนี่ยจะมีการอัดพลังไสยเวทนะฮะหรืออัดพลังคำสาปเนี่ยเข้าโจมตีถูกไหมแล้วเวลาผู้รับต้องการรับการโจมตีเนี่ยหรือต้องการบล็อกการโจมตีเนี่ยก็ต้องใช้พลังไสยเวทเนี่ยในการบล็อกการโจมตีด้วยซึ่งนี่เนี่ยมันคือการโจมตีปกติแต่ว่าฮาจิเมะเนี่ยมันแตกต่างเนื่องจากว่าพลังไสยเวทของฮาจิเมะเนี่ยมันเป็นพลังไสยเวทเกี่ยวกับประจุไฟฟ้าถูกไหมดังนั้นแล้วเนี่ยการโจมตีของฮาจิเมะเนี่ยจะเป็นการโจมตีที่บวกทั้งพลังคำสาปและพลังประจุไฟฟ้าที่เป็นอาคมของฮาจิเมะนั่นเองดังนั้นแล้วเนี่ยเวลาผู้รับรับการโจมตีเนี่ยผู้รับเนี่ยจะไม่สามารถป้องกันได้หมดถึงแม้ผู้รับนะฮะจะสามารถป้องกันพลังคำสาปได้เนี่ยแต่ก็ไม่สามารถป้องกันพลังประจุไฟฟ้าฮาจิเมะได้อยู่ดีดังนั้นแล้วผู้รับการโจมตีเนี่ยจะเกิดอาการไฟช็อตจริงๆแล้วเทคนิคนี้เนี่ยมันคือเทคนิคในการเสริมพลังในการโจมตีฮาจิเมะนั่นเองอย่างที่เราทราบกันนะว่าฮาจิเมะเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งมากดังนั้นแล้วเขาเนี่ยจึงสามารถประยุกต์พลังเขาเนี่ยใช้ในการโจมตีรูปแบบต่างๆได้อย่างเหมาะสมและพลังอาคมประจุไฟฟ้าเขาเนี่ยก็ดันมีผลกับกายภาพซะด้วยแต่ว่าในกรณีฮาคาริเนี่ยมันแตกต่างเนื่องจากว่าในตอนนี้ฮาคาริเนี่ยเขามีพลังคำสาปหรือพลังคุณไสยเนี่ยที่ได้เอ่อล้นออกมาจากร่างกายเขาเนี่ยค่อนข้างมหาศาลมากถึงขนาดที่ว่าสามารถเพิกเฉยต่อพลังไฟฟ้าฮาจิเมะได้เลยและเหมือนว่าในตอนนี้หนำซ้ำฮาคาริเนี่ยจะมีเพลงบางอย่างนะฮะเล่นอยู่ในหัวและเสียงฮาคาริเนี่ยก็ได้พูดไปว่าชื่อฉันคือฮาคาริคินจิแต่เรียกฉันว่าคินกันแล้วกันส่วนคนพากย์แนวนี้เรียกฉันว่าฮาคาริ888นะเมื่อสิ้นคำพูดฮาคาริในตอนนี้ฮาจิเมะนะฮะคิดในใจว่า สุดยอดน่าประทับใจจริงๆและเขาก็ได้พูดกลับไป ชื่อฉันคือคาจิโมะ ฮาจิเมะวินาทีนั้นฮาคาริเนี่ยก็ทราบทันทีเลยว่าเขาคนนี้นะฮะคือเป้าหมายที่ฮาคาริเนี่ยตั้งใจต่อสู้ได้แต่แรกแล้วเพราะว่าก่อนเข้าร่วมเกมมาเนี่ยฮาคาริก็ตั้งใจสู้คนที่เก่งที่สุดอยู่แล้วและหนำซ้ำในตอนนี้ฮาจิเมะนะฮะยังมีคะแนนถึง100คะแนนนั่นเองและจากนั้นฮาคาริก็ได้พูดไปว่าเฮ้ยถ้าเกิดฉันชนะแล้วก็ฉันขอใช้คะแนนแกก็แล้วกันนะและเสียงฮาจิเมะเนี่ยก็ได้พูดกลับไปว่าอยากทำอะไรก็ทำเถอะจะว่าไปแล้วแกกับแพนด้านั่นมาด้วยกันงั้นสินะงั้นก็บอกเรื่องที่แกรู้มาเกี่ยวกับสุคุนะถ้าเกิดฉันสามารถจัดการแกได้แต่เหมือนในขณะที่ฮาจิเมะเนี่ยกำลังพูดอยู่ฮาคาริในตอนนี้ก็ไม่ได้ฟังนะฮะตัวเขาในตอนนี้เนี่ยกำลังเคลิ้มกับอะไรสักอย่าง อย่า มันมาแล้วโบนัสของพลังไสยเวท ถึงเวลาโบยบินเมื่อในตอนนี้ฮาคาริเนี่ยกำลังตกในภวังค์ของอะไรสักอย่างซึ่งเมื่อฮาจิเมะเห็นเช่นนั้นฮาจิเมะก็ไม่รอช้านะฮะได้พุ่งเข้ามาเตะเข้าหัวฮาคาริและเมื่อสามารถเตะหน้าฮาคาริได้ก็ได้จับหน้าฮาคารินะฮะยัดเข้าใส่หัวเข่าตัวเองในตอนนี้ฮาคาริเนี่ยถึงก็เลือดออกจมูกแต่ไม่ได้มีการตอบโต้อะไรไปทำให้ในตอนนี้ฮาจิเมะเนี่ยคิดในใจว่าไอ้เจ้าหมอนี่แดกไปแล้วเหรอและเสียงฮาจิเมะก็ได้พูดไปว่านี่แกนะอย่ามาทำให้ฉันผิดหวังเมื่อสิ้นเสียงนั้นฮาคาริเนี่ยก็ได้ซัดอย่างแรงนะฮะเข้าแก้มฮาจิเมะและเหมือนฮาจิเมะในตอนนี้เนี่ยจะไม่สามารถป้องกันทันนะฮะจนได้ถูกต่อยอย่างแรงจนฟันหลุดและเมื่อฮาคาริสามารถต่อยฮาจิเมะได้ในตอนนี้ฮาคาริเนี่ยก็ได้พุ่งมาในการกะเข้าโจมตีอีกครั้งเสียงฮาจิเมะเนี่ยก็ได้พูดชมเชยไปว่านี่แกไม่เลวเลยนี่หว่าและแล้วทั้งคู่เนี่ยก็ได้ต่อสู้กันอย่างสูสีนะฮะคนหนึ่งโจมตีคนหนึ่งป้องกันคนหนึ่งป้องกันคนหนึ่งโจมตีการต่อสู้ในครั้งนี้โคตรสูสีจริงๆและฮาจิเมะเนี่ยจึงได้กระโดดถอยไปตั้งหลักสาเหตุในการตั้งหลักฮาจิเมะเนื่องจากว่าในตอนนี้ฮาจิเมะได้มีการชาร์จประจุไว้แล้วและการชาร์จประจุในครั้งนี้เนี่ยก็มีความรุนแรงมากพอในการโจมตีฮาคาริตัวฮาจิเมะในตอนนี้เนี่ยก็คิดในใจว่าฉันชาร์จมันเพียงพอแล้วและจากนั้นฮาจิเมะเนี่ยก็ใช้การโจมตีท่าเดิมนะฮะนั่นคือการยิงประจุลบลงพื้นและการใช้ประจุบวกในการเข้าโจมตีพลังประจุบวกเนี่ยเข้าโจมตีฮาคาริอย่างแรงจนในตอนนี้นั้นแขนซ้ายฮาคาริเนี่ยถึงกับขาดและได้มีเลือดสาดกระเด็นออกมาทางฝั่งฮาจิเมะในตอนนี้เนี่ยคิดในใจว่ากล้ามเนื้อเจ้าหมอนั่นน่ะตายแล้วเพราะฉะนั้นแกเสร็จฉันแน่แต่เมื่อฮาจิเมะเนี่ยกำลังวิ่งมาปรากฏว่าในตอนนี้ฮาคารินะฮะก็สามารถใช้เท้าขวาเขาเนี่ยในการเตะหน้าฮาจิเมะได้ถูกต้องแล้วนะฮะถึงแม้ว่าแขนฮาคาริเนี่ยจะมีการหลุดไปแต่ว่าในตอนนี้นั้นประสบการณ์ฮาคาริเนี่ยค่อนข้างเยอะมากมายเขาเนี่ยจึงไม่ได้เกิดอาการวอกแวกเลยแม้แต่น้อยถึงแม้ว่าแขนเขานะฮะจะได้ขาดไปเมื่อ1วินาทีก่อนและเมื่อฮาจิเมะถูกเตะฮาจิเมะนะฮะก็คิดในใจว่าไอ้หมอนี่สามารถโจมตีสวนกลับได้หลังจากที่บ้านะเป็นไปไม่ได้คำพูดของฮาจิเมะในตอนนี้เนี่ยเขากำลังตกใจอยู่กับฮาคาริเนื่องจากว่าฮาคาริในตอนนี้เนี่ยกำลังง้างหมัดซ้ายในการเข้าโจมตีเขาถูกต้องแล้วนะฮะทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยหมัดซ้ายฮาคาริเนี่ยมันควรขาดไปทั้งแขนแล้วนั่นเองเมื่อในตอนนี้ฮาจิเมะนะฮะกำลังสับสนกับสิ่งที่ได้เกิดขึ้นงั้นเดี๋ยวผมเนี่ยขออธิบายเพิ่มนิดนึงก็แล้วกันฮาคาริในตอนนี้เนี่ยเขาได้แจ็คพอตจากการพนันแห่งความตายไร้ผลและผลลัพธ์ของแจ็คพอตในครั้งนี้นั่นก็คือโบนัสแห่งพลังไสยเวทที่ไร้ซึ่งขีดจำกัดและสาเหตุในการได้แจ็คพอตของฮาคารินั่นก็คือในตอนนี้เนี่ยได้มีเพลงวนอยู่ในหัวซึ่งเพลงนั้นนะฮะคือเพลงแจ็คพอตชื่อเพลงว่า ชื่นชมเธอจังระยะเวลาในการเล่นเพลงนี้คือ4นาที11วินาทีส่วนเรื่องในการต่อแขนของฮาคาริปกติแล้วเนี่ยการต่อแขนการรักษาแขนนะฮะการสร้างแขนเนี่ยมันจะอยู่ในเรื่องของเทคนิคคุณไสยย้อนกลับแต่ว่าตัวฮาคาริเนี่ยเขาไม่เคยเรียนเรื่องของคุณไสยย้อนกลับนั่นเองแต่ว่าถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นฮาคาริในตอนนี้นะฮะยังได้แจ็คพอตอยู่นั่นเองและแจ็คพอตที่ฮาคาริได้รับนั่นก็คือพลังคำสาปที่ไร้ขีดจำกัดและเพราะสาเหตุนี้เนี่ยถึงแม้ว่าแขนฮาคาริเนี่ยจะมีการขาดไปร่างกายฮาคาริเนี่ยจะเกิดปฏิกิริยาในการฟื้นฟูจนได้เกิดพลังงานคุณไสยย้อนกลับที่ตอบสนองร่างกายฮาคาริที่ได้ขาดไปนั่นเองหรือถ้าเกิดใจพูดอีกนัยหนึ่งแบบสั้นๆนั่นก็คือฮาคาริในตอนนี้เนี่ยฆ่าไม่ตายไประยะเวลา4นาที11วินาทีหลังจะได้แจ็คพอตและถึงแม้ฮาคาริในตอนนี้เนี่ยจะฆ่าไม่ตายแต่ก็ถูกจำกัดด้วยเวลาเพราะฉะนั้นในตอนนี้เพลงชื่นชมเธอที่ได้มีการเล่นมาเนี่ยมันก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีตอนจบของเพลงและก่อนที่ตอนจบของเพลงนั้นจะมาถึงฮาคาริในตอนนี้เนี่ยจึงใช้แจ็คพอตของโบนัสในการใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดเรียววิคิเทงไคซาซัสึบาคุโตหรือชื่อแปลไทยเลยคือกางอาณาเขตการพนันแห่งความตายไร้ผลและเมื่ออาณาเขตฮาคาริถูกกางข้อมูลทุกอย่างเนี่ยก็กำลังหลั่งไหลเข้าใส่หัวของฮาจิเมะเพราะว่าอาณาเขตของฮาคาริเนี่ยมันคืออาณาเขตที่ว่าโดนแน่นอนแต่ว่าเป็นแบบมีเงื่อนไขและสาเหตุที่ว่าทำไมฮาคาริเนี่ยถึงสามารถกางได้2ครั้งติดเนื่องจากว่าในตอนนี้ฮาคาริเนี่ยเขาได้แจ็คพอตมาจากเพลงชื่นชมเธอและผลลัพธ์ของมันนั่นก็คือพลังคำสาปที่ไร้ขีดจำกัดดังนั้นแล้วในตอนนี้พลังคำสาปฮาคารินั้นจะถูกเติมเต็มอยู่ตลอดเวลาตราบเท่าที่ฮาคาริ88ในตอนนี้นั้นยังคงได้แจ็คพอตพลังไสยเวทหรือพลังคำสาปเขาเนี่ยก็ไม่มีที่สิ้นสุดเพราะฉะนั้นแล้วฮาคาริเนี่ยจะสามารถกางอาณาเขตซ้ำแล้วซ้ำเล่ากางอีกครั้งก็ได้และแล้วมังงะเรื่องมหาเวทผนึกมารตอนที่186ก็ได้จบลงไปมังงะในอาทิตย์หน้างดนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำเนื้อหาของตัวละครฮาคาริกันแล้วกันคิดว่ามันถึงเวลาแล้วแหละเพราะว่าข้อมูลเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วส่วนคลิปนี้เนี่ยใครไม่ชอบหรือว่าชอบตรงไหนนะก็สามารถคอมเมนต์ก็ได้นะฮะเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์บ๊ายบายครับสวัสดีครับ